พี่น้องมาเบิ่งต่ออีกนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สิขอตั้งชื่อว่า <laughs> คลิปปั่นเบิ่งงัวเบิ่งควายนะครับ แต่ว่าบ่มีงัวมีควายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เพิ่นเอาเข้าคอกไปแล้วนะครับเนาะช่วงนี้หน้าหน้าก็ บ่มีบ่อนปล่อยบ่อนหยังคือเก่านะครับก็ต้องขังคอก เกี่ยวหญ้ากินเฟียงนะครับ กำลังไล่ขึ้นนะพี่น้องเดี๋ยวฝ่าวไปให้เบิ่งสิไปทันมันนะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้องจะพูนอยู่แยกพุ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปถามข้อมูลเบิ่ง ว่าเพิ่น อันนี้จักโมงนะครับปล่อยจักโมงเอาเข้าคอกจักโมงนะครับเพื่อสิได้มา ถ่ายให้มันทันเวลานะครับเนาะ โอ้ ยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงไม่ผมแล่นนะครับเนาะ เข้าบ้านแล้วปะครับ บ้านเขาเลี้ยงหลายปะครับเหลือหลายปะ
กล้วยอ่ะ
ไม่อัน
บ่หลายคือบ้านน้องสไลด์ครับน้องสไลด์ยังค่อยหลาย
อันนี้เอาเขาน้องปลาแดงไหมครับนี่
อันนี้น้องแซงครับ
โอ้น้องแซง
ครับ
เหลือซ้ำนี่บ่
ครับ
น้องสไลด์เพิ่นเข่าเบิดไปครับบัดนี้
เขาเบิดแล้ว
เข่าไปแล้ว
ครับเพิ่นเอาไปเลี้ยงเจ้านี่ผมเอาออกมางางว่างคำ
ลงทางไหนพุ่นบ่เข่าไปพุ่นบ่
เขาขึ้นนั่นครับ
เหลือเหลือซ้ำนี่
ครับ
ให้ให้ย่างบอกไปน้ำนะครับนี่ ว่าสิปั้นไปหาเบิ่งหมดแล้วเห็นแตะห้อย <laughs> เพิ่นเข้าบ้านจักโมงครับ
เพิ่นเข้าบ้านตะเวน
จักโมงครับช่วงนี้ช่วงเข้า
ช่วงเขาช่วงมาเพิ่นก็สี่โมงเพิ่นก็พากันกลับมาแล้วมาจากเขียวหรอ
สี่โมงเข้าแล้ว
ครับ
มันบ่ได้ปล่อยคือเก่านะครับเนาะ
ครับไม่ได้ปล่อยเพราะว่าคนว่านเขาเบิดแล้วแม่ต้องไปน้ำเลี้ยงน้ำนั่นเขียว
อืม อาทิตย์บางหันมายังบ่ทันได้ว่านอยู่เพราะอาทิตย์นี้มาเรียบร้อยแล้วสอดแล้วเขา
ครับ <laughs> บ้านหลายแล้ว วันนี้บ่มีบ่อนสิเลี้ยงแล้วก็พากันลงเขียวเหรอ
เสียวฝุ่นเห็นแตะห้อยไหมครับหม่องเดียว
ครับ วันนี้ก็น้ำขึ้นหลายก็บ่มีบ่อนเลี้ยงไงบัดนี้
ขังคอกได้ไหมครับ
ไปบ่ได้ขังคอกอย่างเดียวบัดนี้ไปหาเกี่ยวหญ้าให้เอา
บ่ลง แม่นบ่ครับ
ครับ
บ่พันขันกับ น้ำมาปีนี้บ่ได้เลี้ยงคือเก่า
อืม
เหลือจักตัวล่ะครับนี่
นี่มีอันหาโตหกตัวน้อยๆครับ มันเลี้ยงหลายบ่ได้มันบ่มีวัน วันสิไปเลี้ยงไหม
แม่นบ่
ครับ
ยากยามหน้าหั่นบ่ครับ
ยากยามหน้า
ยามแล้งปล่อยหรือเลี้ยงคือเก่าครับนี่
วันนี้ กับ ช่วงนี้ฝนตกวันนี้มันก็มีเห็ดมีหยังสิครับบ่ทันได้ไปเลี้ยง
โอ้
ไปหาเก็บเห็ดนี่
หาเห็ดก่อน
ครับ
ทางนี้เห็ดหลายนะครับเนาะ
ครับเห็ดน้ำมันนี่เกิดเบิดเลยฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็พากันมาเอาบุญทางนี้แล้ว <laughs> เด็กๆเดินๆ
ครับ เห็ดจักหน่อยนี่น้ำมันนี่เกิดน้ำขางทางมันเกิดเบิดเห็ดขอไข่พ่นนี่ดอกนี่
แถวนี้เห็ดหลายนะครับเนาะ
ครับ
แขกต่างบ้านก็มาหลาย บ่เลี้ยงงัวบ่ครับเลี้ยงแต่หมู่นี้เลยบ่
บ่งัวบ่นี่
<laughs>
มันนั่น งัวนี่มันต้องในไปลามนะ
โอ้ได้ไปลามอันนี้
ครับอันนี้ถ้าเขาเลี้ยวๆนี่ปล่อยได้เด้อนี่
ไปเลย ไปเลย
ครับพอเขาเลี้ยวนี่ก็ปล่อย พอยามเลี้ยงกับมาของมันเองเขามาไล่ไปอยู่น้องน้ำนี่
อืม บ่ได้ยากคืองัวนะครับเนาะ
ครับงัวนี่ต้องได้ไปเคียน
เหลือน้องสไลด์หลายๆที่บ้านเฮานี่บ่ค่อยเลี้ยงนั่นนะครับ
ครับบ่หลายนี่สิมีอยู่สี่หาเจ้านะบ้าน
อืม
ตะกล้วยมันเถอะ
อยู่ท้ายบ้านนี่มั้งครับ
หมู่นั้นเพิ่นเลี้ยงงัว นี่มีบอนเข้าไปนี่ ครับมีเฮียนนี่แล้วก็เฮียนของหมอลุงสามหัน
ครับ
ของแม่ยุ่นหันของแม่หัดสาหัน นอกนั้นก็มีแต่งัวหลายเด้อ
อืม
เพิ่นนั่นมีงัวอันนั่นนะว่าเสียใจไหมงัวหลวงไหม
โอ้งัวหลวงมาให้
ครับ
พี่น้องเฮาเลี้ยงแจกนี่มั้งครับ
ครับ พ่อออกลูกออกหยังกับ ปั่นกันไปผู้อื่นอีกเลี้ยงต่ออีกเลี้ยงย้ายกันไป
อืม
งัวหลวงงัว เอส เอ็ม แอล เอ็ม นั่นทั้งนั้น
อันนี้ก็ของมูลเฮาเอง
ครับ
ของบรรพบุรุษเฮาเอง
ครับอันนี้อัน คือเอาดอกอันนี้
ต่อๆกันมาไหมครับนี่
ครับเป็นของพ่อของแม่ที่ไหม
อืม ครับ
เป็นไหมากับมาเลี้ยงมาท่อมเอา
ช่วงนี้ก็สิได้เลี้ยงเนาะมันเข้าแล้วมีนาแล้ว
ครับ
<laughs> ปล่อยบ่ได้
คนวานเขาเบิดแล้ว
เห็นทางบ้านหนึ่งเพิ่นก็ล้อมแล้วเลี้ยงนากันบ่ได้คือเก่าไหมครับนี่คือบ้านนี้ปล่อยได้อยู่
บ้านนี้ปล่อยได้อยู่บ่บ่เป็นหยัง
งั้นบ่ครับ บ่ได้บ่ได้ว่านาไผนานี่เห็นบ่ครับ
ครับบ่ได้ห่วงกันปล่อยเลยตามสบายถ้าถ้าย่ำแบบว่า ย่ำแรงเนี่ย
ครับ
ไปหน้าผู้ใดก็บ่ได้ว่ากัน
แต่ขันยามนี้ก็เข้าไผเข้ามันกันนะครับเนาะ
อันย่ำนี่ไปใกล้กันว่าได้หรอพอนี่เขา
<laughs> อืม
วันนี้มันลำบากแห้งบัดนี้มันฝนเรียงๆบัดนี้น้ำเสียวมันไปบ่ได้
แม่นครับหมู่นี้ก็ไปบ่ได้คือกัน
ครับ
งัวก็ไปบ่ได้ควายก็ไปบ่ได้
งัวก็ไปบ่ได้ควายไปบ่ได้ขังคอกอย่างเดียวแล้วบัดนี้
ขังคอกอยู่ครับบัดนี้
ขังคอกมันก็ไปหาตัดหญ้าพูดน่ะบ้านน้องฮี่บ้าน
โอ้
หัวหน้ามันก็ไปเบิดเนี่ย
ออกตัวเทียบคือกัน
ครับ
ว่าสั่นก็บ่ได้นะครับเนาะ
ถามว่าท่านกับบ่มีแนวให้มันกินเนาะคันที่มีแต่ซื้อกับซื้อบ่ไหวได้บัดนี้
เกี่ยวคักบ่ครับบัดนี้หญ้าคือเกี่ยวพอได้กินซื่อ
เดี๋ยวพอได้กินมือเป็นมือจริงๆไปอะไรล่ะไอ้หนุ่ม
<laughs>